ไม่ชอบชุดเลยอ่ะ ชอบปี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 เสื้อผ้าดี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 ที่ Shopee ที่ Shopee
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับพีท Wonderpeach ค่ะ ความตื่นเต้นในคลิปนี้ก็คือ เราจะมาเปิดถุงกันค่ะ ถุงนะคะก็มีความสีเดียวกับสีเสื้อวันนี้ เพราะว่าถุงนั้นมาจาก Shopee นั่นเองค่ะ ว่าแล้วก็เพลงมา
ยาย่าพร้อมหรือยัง
ยังไม่ชอบชุดเลยอ่ะ ใน Shopee ปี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 เสื้อผ้าดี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 
ทุกอย่างมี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 ที่ Shopee
ที่ Shopee
ใน
พี่นะคะก็เพิ่งได้ถุง Shopee มาค่ะทุกคนค่ะ จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยใครที่เป็นแฟนของ L'Oreal Paris นะคะ Maybelline New York แล้วก็ Garnier เนี่ย ตอนนี้นะคะเขาก็มีช็อป Official รอเพื่อนๆไปช็อปอยู่แล้วค่ะ วันนี้นะคะพีก็เลยจะมาเปิดถุงนี้กันเลยนะคะว่าเขาส่งอะไรมาให้เราบ้าง แล้วก็มีอะไรที่น่าเล่นน่าลอง เพราะเดี๋ยวจะมาแกะมาลองมาสวอชกันให้ดูตรงนี้เลยค่ะ พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย พร้อมค่ะ ชาดาและนี่นะคะก็คือของทั้งหมดทั้งมวลที่ Wonder ได้มา เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะว่าพีทได้อะไรมาบ้าง อ่ะอ่ะเราเห็นแบบเป็นขวดแล้วนะคะ นี่ อุ้ย นี่คือครอบครัวของทาง Garnier ค่ะ ก็ Garnier ส่งตัว Garnier Micellar Oil Infused Cleansing Water แล้วก็ตัว Garnier Micellar Cleansing Water นะคะ อันนี้ก็เป็นของที่ถูกและดีนะคะ แล้วพีทแนะนำมาตลอดเลย เพราะว่าอย่างตัวนี้นะคะที่เป็น Micellar Cleansing Water ธรรมดานี่อันนี้พีทใช้แล้วชอบมากๆ สีชมพูก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สีชมพูจะเหมาะสำหรับ Sensitive Skin ใครที่ผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยก็น่าจะชอบ ส่วนสีฟ้าอันนี้เหมาะสำหรับคนที่เป็นคนผิวมันแล้วก็เป็นสิวนะคะ จริงๆแล้วความรู้สึกส่วนตัวเราคือเราใช้ได้ทั้งสองตัวเราไม่รู้สึกว่าต้องแยกอันนี้ผิว sensitive อันนี้ผิวมันผิวผสมอะไรอย่างนี้นะคะ ดีงามทั้งสองตัวทั้งสองสูตรเลยค่ะ ก็ถูกและดีเนาะส่วนตัว Oil Infused Cleansing Water เนี่ยอันนี้พีทว่าเหมาะสำหรับเวลาที่เราแต่งหน้าแบบโคตรจัดหนักจัดเต็ม แล้วแบบเฮ้ยมาสคาร่าอายไลเนอร์อะไรที่โคตรทนโคตรกันน้ำเนี่ยตัวนี้นี่ดีมากๆ คือใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ตาเลยนะคะแล้วก็ไม่รู้สึกว่าจะต้องไปถูไปขัดอะไรแรง แค่เช็ดเบาๆเนี่ยก็ออกหมดเลย แล้วก็มีนี่เลยค่ะ นี่เป็นตลับแป้งนะคะจากทาง L'Oreal Paris นะคะ ตัวนี้เขาส่งมาให้เป็น True Match Powder Foundation นั่นเองค่ะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ที่พี่ได้มานะคะ มีทั้งหมด หก สีเลย สำหรับตัว True Match เนี่ย เราต้องบอกว่าเป็นแป้งอีกตัวหนึ่งที่คุณภาพดีนะ แล้วเนื้อเขาแบบนุ่ม ทาง่ายเกลี่ยง่ายปกปิดดีนะคะ แล้วเฉดสีพี่ชอบตรงที่ว่าตอนนี้ True Match เรารู้สึกว่าแบบเฉดสีเขาทำมาให้สาวๆ ผิวฝั่งเอเชียเนี่ยสามารถใช้ได้กันมากขึ้นเนาะ แล้วก็มีตั้งแต่แบบโทนขาวเหลือง ผิวเหลืองอมชมพู หรือว่าโทน neutral เนี่ยดีงามหมดเลยนะคะ True Match ก็จะเน้นอะไรที่แบบว่าเป็นสีที่ใช่ตอบโจทย์สีผิวของแต่ละคนนะ สีก็มีให้เลือกเยอะมากๆเลย นี่ตลับอันนี้มีความสวยงามกิ๊บเก๋ยูเรกา เปิดออกมาก็จะมีด้านหนึ่งที่เป็นพัฟ พัฟนุ่มมากนะคะทุกคนแบบนุ่มอะนุ่มดีมากๆ มีความนุ่มแล้วก็ไม่กินแป้ง แล้วพัฟเนี่ยมันจะมีแบบสองด้าน ด้านหนึ่งจะเป็นเหมือนฟองน้ำ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นกำมะหยี่ เราจะลงด้านที่เป็นฟองน้ำเนี่ยลงไปก่อน แล้วก็ใช้กำมะหยี่เนี่ยตบให้เนียนอีกรอบนึง คือดีมากๆ ก็เป็นแป้งอีกตัวนึงที่แนะนำนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยสำหรับ True Match Powder Foundation ค่ะ มาสคาร่าในดวงใจ อันนี้เป็นมาสคาร่าที่พีชชอบที่สุดตอนนี้นะคะ แล้วก็มีไว้แบบทุกกระเป๋าที่บ้านก็ต้องมีที่คอนโดก็ต้องมีคือเป็นมาสคาร่าที่แบบกันตายสุดๆ แล้วชอบมากๆ อันนี้คือ L'Oreal Paris Luminous Lash Paradise นะคะ เป็นมาสคาร่าที่ให้ขนตาหนาฟูดูดีมากๆ ประหนึ่งว่าได้เสกขนตาเราแบบเป็นขนตาปลอมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นมาสคาร่าที่ดีมากๆจริงๆ อันนี้เจ๊วัน confirm เลยแล้วแบบเด้งทั้งวันไม่มีตก ติดทนไม่แพนด้า แล้วก็ขนตาหนาขนตาดีอะจากคนที่รู้สึกว่าตอนนี้ขนตาหลอมแหลมแล้ว แต่ว่าพอใช้ตัวนี้รู้สึกว่าขนตาฉันกลับมาแล้วทุกคน it's back I love it ลิป matte ที่เนื้อดีมากๆ ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะของ L'Oreal ที่พีทได้มีโอกาส swatch ไปแล้วด้วยนะ แล้วก็ชื่นชอบมากๆ เพราะรู้สึกว่าเนื้อมันดีมาก ลิปรุ่นนี้คุณแม่ชมก็ทาไปงานคานส์ปีล่าสุดด้วยนะคะ อันนี้คือ L'Oreal Paris Color Rich Matte นั่นเองค่ะ ก็เป็นปลอกสีดำแบบนี้ คือ Color Rich เนี่ยก็จะมีทั้งปลอกสีทอง สีชมพูดำ แล้วก็สีดำ อันนี้จะเน้นแบบเนื้อ matte เลยดีมากๆ สีที่พีชชอบนะคือ สองสี่แปด แล้วก็ สองแปดแปด สองแปดเก้า สวยงาม สองสี่เจ็ด ก็สวย สองสามหนึ่ง ก็สวย คือแบบสวยหลายสีมากเลยค่ะทุกคนค่ะ แนะนำเลยนะคะ ไปลองเนื้อกันดู แล้วก็ราคาไม่แรงด้วย เป็นลิป matte ที่คุณภาพดี ทาออกมาแล้วปากมันจะมีความแบบไม่ได้ matte แห้งๆนะ มันจะมีความนุ่มๆ ดู velvet นิดนึงอะ สวยมาก อีเจแบบ confirm เลยว่าดีมากจริงๆ ชิ้นสุดท้ายอันนี้เป็นสิ่งที่ Wonder ยังไม่ได้ลองนะคะ เป็นตัว L'Oreal Paris Brow Artist Brow Pomade นั่นเอง หรือว่าเป็นคล้ายๆกับเจลเขียนคิ้วของทาง L'Oreal ซึ่งน่าลองมาก แกะเล่นเลยแล้วกันนะคะ มีสี หนึ่งศูนย์สาม Châtain แล้วก็เป็นสี หนึ่งศูนย์สี่ Brunette นะคะ พี่น่าจะใช้ Brunette แกะเลยแล้วกันนะ อู้ตัว Product อ่ะเขาก็จะมีตัวนี้ที่เป็นคล้ายๆกับเจลเขียนคิ้วใช่ไหมคะ มีฝาแล้วก็ตัวแปรงเนี่ยก็จะปักอยู่ในนี้นะคะ เรื่องเขียนคิ้วของ L'Oreal นี่พีชค่อนข้างจะชื่นชอบ ชื่นชมใช้บ่อยด้วยนะ แล้วก็สีมันดี เนื้อก็ดี เราจะปาดเลยแล้วกันนะคะ เพื่อคุณผู้ชมทุกคน ไม่ทงไม่ถ่ายรูปมาเละ อ่ะเดี๋ยวพีชปาดให้มันเยอะๆดีกว่า Brunette จะเป็นน้ำตาลเทา สีนี้ทุกคนต้องชอบพีทมั่นใจเลย เพราะมันเป็นน้ำตาลที่ติดไปทางเทานิดนึงนะคะ มันก็จะให้ลุคที่แบบดูนุ่มๆ ดูนัวๆ สวยๆ อ่ะ ดีงามมากสี Brunette เบอร์ หนึ่ ศูนย์สี่ นะคะ ส่วนอีกสีหนึ่งพี่รู้สึกว่าน่าจะเป็นสีโทนแบบ อันนี้น่าจะเป็นโทนที่อ่อนลงมาหน่อยนะคะ แต่ว่าสีผมเราอะไรประมาณนี้ brunette น่าจะ work อยู่ ก็นี่เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะคะ ที่ได้มาจาก Shopee นอกจากที่เราจะมาแกะถุงเห่อของกันแล้วนะคะ วันนี้พีทก็มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันด้วยเนาะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง Official Shop ของทั้ง L'Oreal Paris Garnier แล้วก็ Maybelline New York นะคะ ที่มีขายอย่างเรียบร้อยเป็นทางการใน Shopee แล้วเนี่ยเขาลดสูงสุดในนั้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ และนอกจากนี้นะคะยังมี promo code ที่จะทำให้เพื่อนๆลดเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพียงใส่คำว่า ซี พี ดี wow ยี่สิบ นะคะ ก็จะได้ลดเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ on top เข้าไปอีก ยังมี coin cashback อีก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มี Golden Hour ทุกวันเที่ยงตรงจะมีการแจกโค้ดลดเพิ่มอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลดเยอะไปหมดตอนนี้หัวคำนวณเรียบร้อยแล้วนะคะ มันแบบน่าช็อปมากจริงกระเป๋าตังค์สั่นสุดๆ แล้วในช่วงโปรโมชั่นนะคะ ตั้งแต่วันที่ ห้าถึงสิบสอง กรกฎาคมนี้เขาส่งฟรีด้วยนะจ๊ะ ยังยังไม่หมดนะคะ พบกับเซอร์ไพรส์สุดพิเศษได้วันที่ สิบสอง กรกฎาคมนี้ที่ Shopee นะคะ ดูซิว่าเขาจะลดเขาจะแจกเขาจะแถมอะไรอีก อย่าลืมไปช็อปกันเยอะๆนะคะ และนี่ค่ะก็คือการมาแกะของมาเห่อของให้ชมกันอีกแล้วนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปช้อปปิ้งแล้วก็ใส่โปรโมชั่นโค้ดที่พี่แจกด้วยนะคะ วันนี้นะคะพี่ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ แน่นอนว่าของเหล่านี้เนี่ยเราใช้ไม่ทันใช้ไม่หมดเดี๋ยวมีไปแจกกันแน่นอน อย่าลืมไปติดตามกันใน Facebook Instagram แล้วก็ Twitter Wonderpeach นะคะสำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ที่ Shopee ปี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 